สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ขอนำเสนอ โครงการขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจพอเพียงจะทำความเจริญให้แก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร แล้วต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำได้โดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ พระราชดำรัสสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์การเกษตรผาขาวจำกัด สหกรณ์การเกษตรผาขาวจำกัด ได้รับจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยหกสิบเก้า หมู่ที่ แปด ตำบลโนนปอแดง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีสิบตำรวจเอกพงศิน ผ่องแก้ว เป็นประธานกรรมการ สหกรณ์ดำเนินธุรกิจเพื่อให้บริการสมาชิกจำนวน ห้า ธุรกิจ ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจสินเชื่อ สหกรณ์ดำเนินธุรกิจภายใต้หลักธรรมาภิบาล ผลการจัดชั้นระดับความเข้มแข็งของสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในระดับชั้นหนึ่ง มีทุนดำเนินงานรวมทั้งสิ้น ห้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยเอ็ดบาทยี่สิบแปดสตางค์ มีหนี้สินทั้งสิ้น สามสิบสามล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทุนของสหกรณ์ ยี่สิบหกล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบบาทห้าสิบสี่สตางค์ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในระดับองค์กร สหกรณ์การเกษตรผาขาวจำกัด มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ระยะ สาม ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีวิสัยทัศน์คือ สหกรณ์มั่นคง สมาชิกมั่งคั่ง บริการครบครัน มุ่งมั่นสามัคคี มีพันธกิจคือ หนึ่ง สร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ บริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับมวลสมาชิก สอง พัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการ และจัดสวัสดิการแก่สมาชิก สาม พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับธุรกิจ ใช้ข้อมูลสารสนเทศเพิ่มขีดความสามารถในทางธุรกิจ สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้สมาชิกมีอาชีพที่มั่นคง พึ่งตนเองให้มากที่สุด ห้า มีธุรกิจที่ครบครัน ตอบสนองความต้องการของสมาชิก และแก้ไขปัญหาที่สมาชิกเผชิญอยู่ สหกรณ์มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบแผนงาน โครงการ และกิจกรรมตามแผนงานไว้อย่างชัดเจน โดยสหกรณ์มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ มีโครงการและกิจกรรมดังต่อไปนี้ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก สมาชิกเป้าหมายของโครงการอยู่ที่ สามสิบหก ราย และมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สามสิบหก ราย คิดเป็นร้อยละร้อย สอง โครงการออมทรัพย์กระบอกไม้ไผ่ คิดถึงสหกรณ์ ก่อนนอนหยอดกระปุก เป็นการสร้างวินัยในการสำรองเงินให้กับสมาชิกไว้ใช้ในอนาคต มีสมาชิกเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ราย ปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่สิบสอง ราย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสามสาม สาม กิจกรรมแปรรูปปุ๋ยสั่งตัดเพื่อจำหน่าย โดยผลิตปุ๋ยตามความต้องการของสมาชิกในแต่ละพื้นที่เพาะปลูก สหกรณ์จำหน่ายปุ๋ยในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด กระสอบละ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท สมาชิกเป้าหมายอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ คน ปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหกสี่ สี่ โครงการ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เพื่อให้สมาชิกลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ห้า โครงการชำระดีมีของแถม เป็นการกระตุ้นและส่งเสริมวินัยในการชำระหนี้ของสมาชิก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์ได้รับชำระหนี้จากสมาชิก คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง หก โครงการจัดทำแปลงสาธิตในการใช้ปุ๋ยของสหกรณ์ เพื่อเป็นแปลงตัวอย่างจากการผสมปุ๋ยใช้เองตามสภาพดินที่ได้รับการตรวจ โดยสหกรณ์มีแปลงสาธิตการปลูกอ้อยเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับสมาชิก สหกรณ์มีการติดตามผลการดำเนินงานโครงการในที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินงานของสหกรณ์เป็นประจำทุกเดือน มีการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่อย่างต่อเนื่องในแต่ละช่องทางดังต่อไปนี้ เฟซบุ๊กสหกรณ์การเกษตรผาขาว ไลน์กลุ่มสหกรณ์การเกษตรผาขาว ยูทูบหน่วยงานราชการ ป้ายประชาสัมพันธ์ที่สหกรณ์การเกษตรผาขาว เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เขตชุมชน และประชาสัมพันธ์ในรูปแบบของแผ่นพับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการดำเนินงาน กำไรสุทธิจำนวน หนึ่งล้านสามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทสี่สิบสตางค์ การจัดสรรทุนสำรอง ร้อยละ สิบจุดหนึ่งแปด มีการจัดสรรทุนสวัสดิการสมาชิก และทุนสาธารณประโยชน์ รวมทั้งมีการใช้ทั้งสองทุน ส่งเสริมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของชุมชนอย่างต่อเนื่อง การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติในระดับสมาชิก นอกเหนือจากแผนงานโครงการของสหกรณ์ สหกรณ์มีการส่งเสริมให้สมาชิกมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาทักษะอาชีพให้กับสมาชิก โดยการอบรม ศึกษาดูงาน ส่งเสริมการออม การจัดทำบัญชีครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งส่งเสริมให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน มีกิจกรรม การปลูกป่าในชุมชน ลดการใช้สารเคมี การประหยัดพลังงาน การดูแลรักษาความสะอาดในชุมชน และรณรงค์ลดการเผาอ้อย เพื่อเป็นการลดมลพิษทางอากาศ รวมทั้งการสนับสนุนสมาชิกต้นแบบของสหกรณ์ ในการเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสมาชิกในชุมชน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน สร้างความยั่งยืนให้กับสมาชิกอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อเพลินพิศบัวชุมนะคะ จากสวนเพลินพิศค่ะ คืออยากแนะนำสถานที่นะคะที่เป็นแปลงเกษตรจริง ๆ ในอำเภอผาขาว คือตรงนี้นะคะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เราได้รับการสนับสนุนมาจากสหกรณ์ผาขาวนะคะ เป็นสินเชื่อ สาม ปีนะคะ ซึ่งผลผลิตที่เอ่อผลตอบรับที่เราได้รับคือดีมากนะคะสวนเราจะไม่แล้งเลยเพราะเรามีน้ำประจำเราจะสูบโซลาร์เซลล์ไปพักไว้ในบ่อนะคะ มีน้ำให้เลี้ยงปลา มีน้ำใส่ต้นไม้สวยงามตลอดปีค่ะ
สหกรณ์การเกษตรผาขาว จำกัด ดำเนินการขับเคลื่อนแผนงานโครงการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สหกรณ์มั่นคง สมาชิกมั่งคั่ง บริการครบครัน มุ่งมั่นสามัคคี